เออโรสเปนจูเนียร์จะชกกับแดนนี่กาเซียในไฟท์คืนสังเวียนหลังจากเกิดอุบัติเหตุไมค์คอปพิงเกอร์นักข่าวชื่อดังของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเปิดเผยว่าเออโรสเปนจูเนียร์แชมป์โลก WBC และ IBF รุ่นเวลเทอร์เวทจะขึ้นชกกับแดนนี่กาเซียในไฟท์คืนสังเวียนของเขาหลังจากเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาการชกระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์กับแดนนี่กาเซียกำลังอยู่ในช่วงหาข้อกำหนดการชกแต่ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนื่องจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทำให้ทั้งเออโรสเปนจูเนียร์และแดนนี่กาเซียนั้นดูจะเจริญอาหารพวกเขาคงต้องใช้เวลาอีกสักพักในการทำน้ำหนักให้กลับมาสู่ในพิกัด 147 ปอนด์แม้ว่าจะมีรูปร่างที่เล็กเมื่อเทียบกับคนอื่นในรุ่นแต่ทางแดนนี่กาเซียนั้นเป็นนักชกหมัดหนักและมีเบสิกพื้นฐานที่สูงเขาจึงดูเป็นนักชกที่อันตรายเกินกว่าจะมาเป็นนักชกสำหรับอุ่นเครื่องในไฟท์คืนสังเวียนถ้าหากว่าเออโรสเปนจูเนียร์ประมาทไฟท์อุ่นเครื่องของเขาอาจแพ้ครั้งแรกในไฟท์อุ่นเครื่องก็ได้นั่นเอง ส่วนข่าวที่ 2 WBC วางแผนลดค่าธรรมเนียมในการจัดมัวริซิโอ สุไลมาน ประธานของ WBC ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังมีแผนที่จะลดค่าธรรมเนียมในการจัดการแข่งขันที่จะต้องรับรองโดย WBC และจะทำงานร่วมกับบรรดาโปรโมเตอร์เพื่อช่วยเหลือให้มวยกลับมาชกได้อีกครั้งนอกจากการลดค่าธรรมเนียมแล้วทาง WBC ยังได้มีการวางแผนที่จะให้กรรมการผู้ให้คะแนนสามารถให้คะแนนการชกได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องไปอยู่ที่สถานที่จัดการแข่งขันเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพเนื่องจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทำให้การชกมวยต้องหยุดไปและโอกาสที่จะสามารถกลับมาจัดได้ในเร็วๆนี้คือการที่จะต้องจัดการชกโดยที่ไม่มีผู้ชมในสนามการแข่งขันนั่นหมายความว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็จะหายไปในขณะที่ค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะต้องมีขั้นตอนการเตรียมจัดการแข่งขันที่มากขึ้นการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าธรรมเนียมจะช่วยกระตุ้นให้ทางผู้จัดสามารถจัดการแข่งขันได้ในสถานการณ์แบบนี้นั่นเอง ข่าวที่ 3 โฮเซ่ รามิเรสหลังเสร็จการป้องกันแชมป์ WBC ในรุ่น 140 ปอนด์เขาก็จะอ้อน WBO ขอหลบไฟบังคับของสถาบันไปก่อนพร้อมกันนั้นเขาก็ขอจองคิวล้มแชมป์กับจอร์จเทเลอร์ต่อเลยแต่ถ้ามีเหตุดาวเหนือสามารถชนะจอร์จเทเลอร์ได้นั้นโฮเซ่ รามิเรสเขาจะชกกับใครนั่นเอง